หวดไป อืมเออเออเออหวดไปหวดไปหวดไป เอออหย่างนี้ได้หันโอ้อ๊ะว้ายเอาให้ใครเอาให้ใครเอาให้ลุงวิทย์ไปเออให้นาอาร์ตเออ
ขอบคุณจ้า
เก่งเถอะวะเอาเอาอีกละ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 อุ้ยเว้ยเอาใส่ถุงเสือนี่นี่นี่ใส่ถุงเสือนี่ใส่ถุงเสือเออใส่นี่นี่นี่ถุงเสือ
โอ้ยอะไรมันได้เสียเลยลูก
ใส่หน่ะเออใส่เอาเอาใส่นี่นี่ไหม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 สูงเสือไหมนี่ไหมนี่ไหมเอายัดลงไปอ่านั่นแหละเออตบมือ
เราก็คือบ่มีสื่ออยู่
ตบมือ R N N I
พิมพ์แล้วมันบ่ขึ้นเลย
บอกเป็นไงวะโอ้เอาใส่นี่ไงลูกใส่นี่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 ใส่กระเป๋านี่เออ ใส่กระเป๋า ยัดลงไป ยัดลงไป เออ นั่นแหละตบมือตบมือให้ตัวเองก่อน
อุ้ยอุ้ยบาดไปแล้ว
เราสิพูดแล้วไปจับเลยว่าโอ้ยบันบันเล้งเพลงแล้วบันนี้โอ้ยบันเล้งเพลงแล้วบันนี้